ลิเวอร์พูลงานเข้าแล้วนะครับเมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวารองกัปตันลิเวอร์พูลนะครับ Scouser ขนาดแท้เลยโดยมาดริดนั้นสนใจจะคว้าตัวของเทรนต์ไปนะครับเป็นเพราะว่าเทรนต์นั้นเหลือสัญญาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นเรียกได้ว่าโลกฟุตบอลนั้นนะครับอะไรก็เป็นไปได้หมดเลยนะครับจึงทำให้นะครับสถานการณ์ในตอนนี้ถือว่าย่ำแย่เลยล่ะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่องโอเวอร์ฟุตบอลและก็สวัสดีนะครับทุกคนที่รักเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ผมนั้นนำเสนอให้ทุกคนได้ฟังนะครับเรียกได้ว่านะครับข่าวในช่วงสัปดาห์นี้ที่ทำให้แฟนคลับลิเวอร์พูลนั้นนะครับใจคอไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเมื่อลูกรักนะครับอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยก็คือสัญญาของเขาเหลือเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นและปัจจุบันนี้นะครับลิเวอร์พูลนั้นก็ยังไม่ได้ยื่นสัญญาใหม่ให้กับเขาเลยเป็นเพราะว่านะครับมันยังติดนะครับที่เทรนต์นั้นกำลังพักร้อนอยู่ซึ่งข่าวนั้นก็ได้มีการระบุไว้แหละครับว่าลิเวอร์พูลนั้นก็เตรียมสัญญาที่จะยื่นให้กับเทรนต์นะครับและต้องการให้เทรนต์นั้นตัดสินอนาคตของตนเองด้วยเมื่อเขานั้นกลับมาเข้าแคมป์สโมสรแต่ก็นั่นแหละครับข่าวเรื่องเทรนต์นั้นเหลือสัญญาเพียงแค่ 1 ปีนะครับก็ไปเข้าหูมาดริดนะครับจนทำให้ฟาบิโอโรมาโน่นั้นนะครับก็ได้ระบุแหละครับว่าเป็นความจริงนะครับที่มาดริดในตอนนี้สนใจนะครับในตัวของเทรนต์มากๆเลยและหวังว่านะครับในปีหน้าจะเซ็นสัญญาฟรีนะครับเพื่อให้เทรนต์นั้นย้ายมาที่มาดริดนะครับเพื่อเป็นตัวแทนนะครับแบ็คขวาอย่างคาวาฮาวซึ่งผมต้องพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าข่าวเรื่องนี้นะครับถามว่าเนี่ยเป็นข่าวจริงหรือเปล่าแน่นอนว่านะครับการที่มาดริดนั้นสนใจในตัวของเทรนต์นั้นน่าจะเป็นความจริงนะครับแต่นะครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันไม่ได้อยู่ที่การตัดสินใจของมาดริดแต่มันอยู่ที่การตัดสินใจของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแต่ผมต้องพูดก่อนแล้วกันว่าถ้านะครับไอ้ข่าวนี้เนี่ยมาสักเมื่อปีที่แล้วนะครับหรือ 2 ปีก่อนเชื่อได้ว่าแฟนคลับนะครับลิเวอร์พูลทุกคนนั้นเนี่ยก็คงจะมั่นใจเลยว่ายังไงเทรนต์ก็ต้องต่อสัญญาอยู่แล้วแต่สถานการณ์ในตอนนี้มันแตกต่างออกไปเพราะด้วยเหตุผลแล้วมันก็มีโอกาสสูงจริงๆนั่นแหละที่เทรนต์นั้นอาจจะตัดสินใจนะครับที่จะย้ายไปมาดริดจริงๆก่อนอื่นเลยผมต้องพูดก่อนว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นเนี่ยเขาก็คือเป็น Scouser นะครับก็คือเป็นเด็กเนี่ยจากเมืองลิเวอร์พูลขนาดแท้เลยนะครับซึ่งเราก็เห็นว่าเขาก็ไต่เต้ามานะครับจากเด็กเก็บบอลนี่แหละครับข้างสนามนะครับจนในท้ายที่สุดนะครับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ดันเขาขึ้นมานะครับในฐานะแบ็คขวาซึ่งจริงๆแล้วเทรนต์เนี่ยตอนเป็นเยาวชนนะครับเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์มาก่อนนะแต่เจอร์เก้นคล็อปนั้นนะครับก็เห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับในตัวของเทรนต์เลยจับมาเล่นแบ็คขวานะครับซึ่งแน่นอนว่าอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่กล้าพูดได้เลยนะครับเพราะว่าขนาดแม่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นยังยอมรับนะครับแล้วก็นับถือในตัวของคล็อปมากๆเพราะพูดเองเลยแหละครับว่านะครับถ้าไม่ใช่คล็อปลูกชายของเขาในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้นะครับมีชีวิตนะครับที่ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะครับในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลเพราะอย่างที่เรารู้นั่นแหละครับว่าเทรนต์นั้นมีจุดเด่นก็จริงนะครับเรื่องการจ่ายบอลเรื่องการครอสบอลแต่ตอนที่เทรนต์ขึ้นมาใหม่ๆนั้นนะครับไอ้เรื่องการจ่ายบอลครอสบอลของเทรนต์นั้นบอกเลยแหละครับว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในระดับนี้นะอีกทั้งเทรนต์ในตอนนั้นเนี่ยช้าก็ช้าเรื่องเล่นเกมรับนั้นนะครับถือว่าสอบตกมากๆเลยนะครับซึ่งเชื่อว่าแฟนคลับลิเวอร์พูลหลายคนนั้นจำได้นะครับกับเหตุการณ์ที่แรดฟอร์ดในตอนนั้นโอ้โหหลบเทรนต์เป็นกรวยเลยนะครับแต่ด้วยความบ่มเพาะนะครับของเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่ใช้จุดเด่นของเทรนต์นะครับให้เป็นประโยชน์เรื่องการจ่ายบอลนะครับการครอสบอลนะครับหรือจินตนาการการแทงทะลุขึ้นไป เลยทำให้เทรนต์นั้นนะครับสามารถก้าวขึ้นมานะครับเป็นผู้เล่นระดับแนวหน้าได้นะครับในตำแหน่งแบ็คขวานะครับก็สร้างแอสซิสต์มากมายเลยไหนนะครับที่เขานั้นจะพัฒนานะครับเกี่ยวกับลูกฟรีคิกนะครับของเขามาได้นะครับอย่างก้าวกระโดดเลย แต่อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละครับถามว่าเทรนต์นั้นนะครับมีช่วงเวลาที่ดีเนี่ยในช่วงไหนนะครับก็น่าจะเป็นช่วงนะครับที่คว้าแชมป์เป็นลีกแล้วก็แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับมาตรฐานของเทรนต์นั้นตกลงไปเยอะเลย ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับปกติตนเองนั้นเนี่ยก็คือมีข้อด้อยอยู่แล้วเรื่องการเล่นเกมรับนะครับแต่เทรนต์นั้นก็ไม่ค่อยวิ่งสักเท่าไหร่หรือเวลาวิ่งนั้นก็ไม่ค่อยใส่สุดนะครับในการไล่ press นะครับจนทำให้แฟนคลับลิเวอร์พูลนั้นต่างปวดหัวนะครับสำหรับแบ็คขวารายนี้มากๆนะครับจึงทำให้ตำแหน่งแบ็คขวาของเทรนต์ในตอนนั้นก็เกิดคำถามเลยแหละครับว่าเขานั้นเหมาะสมในการยืนแบ็คขวาได้หรือเปล่า ควรขยับเข้าไปนะครับในการเล่นมิดฟิลด์หรือไม่นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าเจอเก้นคล็อปนั้นจะปฏิเสธแนวคิดนี้นะครับโดยบอกแหละครับว่าเมื่อคุณนั้นนะครับมีแบ็คขวาระดับโลกอยู่แล้ว คุณนั้นนะครับจะให้เขาไปเล่นมิดฟิลด์ทำไมนะครับซึ่งในท้ายที่สุดผมว่าถ้าใครได้ดูบอลยูโรนะครับก็คงจะเข้าใจแล้วแหละครับในสิ่งที่เจอเก้นคล็อปนั้นพูดนะครับว่าเทรนต์นั้นยืนแบ็คขวานะครับเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับซึ่งในภายหลังจะเห็นว่าคล็อปนั้นก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นของเทรนต์นะครับโดยจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเล่นเป็นวิงแบ็กนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมานะครับเล่นเป็น invert wing back ก็คือขยับเข้ามาข้างในมากยิ่งขึ้นทำให้เทรนต์นั้นนะครับสามารถจ่ายบอลเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเลยทำให้ช่วงหลังนั้นเทรนต์ก็ฟอร์มเริ่มจะขยับมาดีมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับแต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือ ปีนี้เนี่ยทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็คือไม่มีเจเก้นคล็อปแล้วใช่ไหมครับและนะครับสถานการณ์มันแย่ตรงที่ว่าตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยก็คือตอนนี้เทรนต์เป็นเบอร์1ใช่ไหมแต่เบอร์2นั้นก็คือเป็นคอนเนอร์แบดลีย์ซึ่งคอนเนอร์แบดลีย์เนี่ยผมบอกเลยแหละครับว่าเป็นแบ็คสไตล์นะครับที่อาร์เนอร์สลอตนั้นเนี่ยน่าจะชอบมากๆเลยเป็นวิงแบ็คนะครับที่ขึ้นไปสุดนะครับและลงสุดด้วยเช่นกันนะครับแถมมีการเลี้ยงที่ทะลุทะลวงนะครับอีกในลูกเปิดนะครับที่ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเทรนต์นะครับและด้วยความที่ว่านะครับด้วยสไตล์แบบเนี้ยมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับว่าเทรนต์นั้นนะครับจะยังสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงนะครับของอาร์เนอร์สลอตได้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นหนึ่งที่มาที่ไปด้วยเหมือนกันนะครับการที่เทรนต์นั้นยังไม่ตัดสินใจในการต่อสัญญาในตอนนี้ เขานั้นนะครับก็คงอยากจะดูสถานการณ์แหละครับว่าตนเองนั้นนะครับจะได้รับโอกาสนะครับจากอาร์เนอร์สลอตหรือเปล่านะครับในการเล่นนะครับเป็นเบอร์หนึ่งตำแหน่งแบ็คขวาของทีม และแน่นอนว่านะครับหากเทรนต์นั้นตัดสินใจในการย้ายไปมาดริดจริงๆนะครับผมบอกเลยว่านะครับถ้าเป็นการตัดสินใจในแง่เชิงฟุตบอลนั้น ผมว่าก็ไม่ใช่เป็นความคิดที่ผิดอะไรนะ ถ้าเทรนต์จะย้ายไปนะครับคุณคิดดูแล้วกันว่าคุณจะไปแทนคาวาฮาวนะครับที่ตอนนี้ก็คือแก่แล้วใช่ไหมเขานั้นก็มีโอกาสจะแทนได้เลยด้วยบอลสไตล์มาดริดนะครับที่มันต้องเน้นเกมรุกเป็นหลักนะครับจึงทำให้เทรนต์นั้นสามารถป้อนบอลยาวนะครับเอ็มบัปเป้เวนิซิอุสนะครับหรือจูดเบลลิงแฮมได้อย่างสบายๆเลยแต่ก็อย่างที่แฟนลิเวอร์พูลทราบกันดีแหละครับว่าเทรนต์เป็นคนหนึ่งนะครับที่รักในลิเวอร์พูลมากๆเลยเขานั้นนะครับถึงกับเสียน้ำตาเลย ในวันที่เขานั้นนะครับสามารถคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลได้หรือนะครับรู้สึกปลื้มปิติมากๆ ในวันที่เจเก้นคล็อปนั้นมาบอกกับเขาว่าเขานั้นจะได้เป็นรองกัปตันคนต่อไปนะครับของลิเวอร์พูลใจทั้งใจของเทรนต์นั้นอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับและก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับเทรนต์นะครับถามเทรนต์ว่าถ้าเขาจะย้ายเนี่ยไปเล่นฟุตบอลนะครับที่นอกลีกนะครับไม่ใช่ลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาอยากไปเล่นทีมไหนนะครับเทรนต์ก็ตอบกลับไปเลยแหละครับว่า เขานั้นไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทั้งใจของเขานะเขาอยากจะเล่นให้ลิเวอร์พูลเท่านั้นแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์นะครับการสัมภาษณ์นะครับเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะไม่ใช่ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้อย่างที่ผมพูดไปว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยที่ทำให้เทรนต์นั้นต้องคิดหนักนะครับก็อย่างเช่นนะครับคล็อปไม่อยู่แล้วคนที่ปลุกปั้นเข้ามาแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะกันนะครับว่าเขานั้นนะครับจะได้รับตำแหน่งนะครับหรือการันตีการเป็นตัวจริงหรือไม่หรือแม้กระทั่งนะครับเรื่องความท้าทายนะครับเพราะตอนนี้ทีมที่ยื่นข้อเสนอมาเนี่ยจะเป็นมาดริดนะครับมาดริดนั้นผมต้องพูดตรงๆเลยว่าเป็นทีมนะครับที่ยากมากที่ใครนั้นจะสามารถปฏิเสธได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแง่ชื่อเสียงและแน่นอนว่าเงินทองก็จะตามมาด้วยนะครับด้วยมูลค่าในตัวของเทรนต์จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าค่าเหนื่อยนะครับจะให้มากกว่าหรือน้อยกว่าหมายถึงมูลค่าในตัวของเทรนต์มันจะเพิ่มมากนะครับเมื่อเป็นนักเตะของมาดริดไม่แปลกใจเลยที่เทรนต์นั้นจะคิดหนักเกี่ยวกับประเด็นนี้และไหนนะครับเพื่อนของเขาเนี่ยอย่างจูดเนี่ยที่สนิทกันเหลือเกินนะครับในค่ายแคมป์ทีมชาติอังกฤษนั้นที่แบบว่าสนิทกันนะครับก็อาจจะมีจีบๆกันบ้างแหละว่าเทรนต์เองเนี่ยมาเล่นกับข้าหน่อยเถอะซึ่งเอาจริงนะผมเป็นลิเวอร์พูลนะครับมีปวดหัวบ้างแหละนะครับก็คือปีที่แล้วใช่ไหมส่งเทรนต์กับเฮนโดไปเนี่ยเพื่อทำการกล่อมนะครับในตัวของจูดให้ย้ายมาลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าย้อนศรแล้วนะครับจูดนั้นเนี่ยกำลังนะครับชวนนะครับเทรนต์เนี่ยไปอยู่ที่มาดริดแทนนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นสถานการณ์ที่ถือว่าแย่มากๆเลยซึ่งถามว่าสิ่งนี้จะสามารถตัดสินนะครับหรือว่ารู้ได้ตอนไหนเชื่อว่านะครับถ้าเทรนต์ตัดสินใจไม่ต่อจริงๆก็คงจะรู้แบบ official นะครับจบซีซั่นเลยนะครับเพราะว่าตลอดปีมันก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วกันนะแฟนบอลลิเวอร์พูลนะเนี่ยโอเคนะครับอาจจะมีหลายคนไม่ได้ชอบนะครับเรื่องการเล่นของเทรนต์นะครับหรือสไตล์การเล่นของเทรนต์สักเท่าไหร่คือบางคนเนี่ยก็แอบด่าเทรนต์ตลอดเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นเชียร์ในตัวของเทรนต์และยังรักในตัวของเทรนต์อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีขี้เกียจเกมลงเกมรับบ้างคือเขานั้นเป็นเด็กนะครับมาจากเยาวชนลิเวอร์พูลนั่นแหละซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่มันล้ำค่ามากๆนานๆทีนะครับลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถนะครับดันเด็กขึ้นมาได้นะครับซึ่งเทรนต์เป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นไอดอลนะครับของเด็กรุ่นต่อๆไปที่ต้องการขึ้นมานะครับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับจึงทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสูญเสียนะครับผู้เล่นอย่างเทรนต์ไปนะครับเป็นอะไรที่มันเสียหายหนักมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแง่นะครับขุมกำลังหรือความรู้สึกนะครับเพราะเขาคนนี้เนี่ยถูกวางไว้ว่าจะต้องเป็นกัปตันคนต่อไปของลิเวอร์พูลและเป็นไงกันบ้างครับใครที่เป็นนะครับแฟนคลับทีมลิเวอร์พูลนะครับลองคอมเมนต์มาได้เลยแหละครับว่าถ้าเสียเทรนต์ไปนั้นจะรู้สึกเสียใจหรือเปล่าหรือคิดว่าเทรนต์นั้นต้องต่อสัญญาแน่นอนกับลิเวอร์พูลลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้โอเคนะครับมันอาจจะเป็นสถานการณ์นะครับที่เหมือนกับว่าโยนหัวก้อยเลยนะครับที่เทรนต์จะอยู่หรือว่าเทรนต์จะไปนะครับแต่นะครับมันก็ต้องชีวิตเดินต่อไปนะครับถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเคยสูญเสียนะครับนักเตะไปหลายคนแล้วแต่เชื่อว่าการสูญเสียแต่ละครั้งนั้นก็ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นนะครับสามารถก้าวต่อไปได้นะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วถ้าไม่เสียก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าเทรนต์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลแล้วในปัจจุบันนี้คือตั้งแต่หมดยุคของเจอราร์ดไปนะครับผมว่าเด็กที่เป็น Scouser ที่สามารถขึ้นมาได้ระดับนี้ก็แทบไม่มีเลยนะครับนอกจากเทรนต์นะครับที่ขึ้นมาระดับแบบ top ๆได้แบบนี้นะก็หวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะให้กำลังใจแล้วกันนะครับกับการที่เทรนต์นั้นนะครับจะอยู่หรือว่าจะไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ผมลงนะครับทุกแอปเลยนะครับแอปแดงแอปฟ้านะครับหรือแม้กระทั่งนะครับแอป TT นะครับก็ลงด้วยเช่นกันนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะก็พูดดักไว้ก่อนนะเดี๋ยวแบนเราอีกนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ